Hi everyone, welcome to ครูศิริรัตน์ class. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูศิริรัตน์นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการถอดเสียงคำศัพท์ หรือว่าการฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือ Phonics นั่นเองค่ะ Phonics ที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบเสียงกับอักษรใช่ไหมคะ รวมไปถึงการฝึกถอดเสียงสองตัวด้วยกัน คือเสียงเอะและเสียงแอะ วันนี้นะคะ เราจะมาถอดเสียงคำศัพท์เพิ่มอีกสามเสียงค่ะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เสียงแรกในวันนี้นะคะก็คือเสียงที่มาจากอักษรตัว I นั่นก็คือเสียง อินั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างเสียงที่เป็นเสียงอีนะคะ มาให้นักเรียนลองถอดเสียงคำศัพท์พร้อมๆกับคุณครูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปจ้า มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ มีตัวอักษรคือตัว S ตัว I และตัว X นะคะ สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว S คือเสียง S ตัว I คือเสียง E และตัว X คือเสียง X ออกเสียงรวมกันว่า S E X sick คำต่อไปนะคะ มีตัว B ตัว I ตัว N สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว B ออกเสียง B ตัว I ออกเสียง E และตัว N ออกเสียง N อ่านรวมกันว่า B E N bin ต่อไปนะคะ มีอักษร P I G สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว P ออกเสียง P ตัว I ออกเสียง E และตัว G ออกเสียง G ออกเสียงรวมกันว่า P E G pig ข้อต่อไปนะคะ มีตัว H ตัว I และตัว T ถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว H ออกเสียง H ตัว I ออกเสียง E และตัว T ออกเสียง T รวมกันนะคะ อ่านว่า H E T hit ข้อต่อไปนะคะ มีตัว K ตัว I และตัว D ตัว K ถอดเสียงคือเสียง K ตัว I ถอดเสียงได้ก็คือเสียง E และตัว D ถอดเสียงก็คือเสียง D อ่านรวมกันเป็น K E D kid ข้อต่อไปนะคะ มีตัว Z ตัว I และตัว P ตัว Z ออกเสียง S ตัว I เสียง E และตัว P เสียง P อ่านออกเสียงรวมกันว่า S E P sip เสียงต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือเสียงที่มาจากตัว O นั่นก็คือเสียง อ เสียง อ พร้อมแล้วไปดูตัวอย่างพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ มีตัว G ตัว O และตัว D ตัว G ถอดเสียงคือเสียง G ตัว O เสียง อ และตัว D เสียง D ออกเสียงรวมกันว่า G O D God ข้อต่อไปนะคะ มีตัว D ตัว O และตัว G ถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว D ออกเสียง D ตัว O ออกเสียง อ และตัว G ออกเสียง G ออกเสียงรวมกันว่า D O G dog ข้อต่อไปมีตัว F ตัว O และตัว X สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว F คือเสียง F ตัว O คือเสียง อ และตัว X คือเสียง X ออกเสียงรวมกันว่า F O X fox ข้อต่อไปนะคะ มีตัว C ตัว O และตัว P สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว C ออกเสียง K ตัว O ออกเสียง อ และตัว P ออกเสียง P ออกเสียงรวมกันว่า K O P cop และเสียงสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือเสียงที่มาจากตัว U ตัว U นะคะ สามารถออกเสียงได้ว่า อ่ะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ มีตัว B ตัว U และตัว N สามารถออกเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว B ออกเสียง B ตัว U ออกเสียง อ่ะ และตัว N ออกเสียง N อ่านรวมกันว่า B R N bun ข้อต่อไปนะคะมีตัว J ตัว U และตัว G สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว J ออกเสียง J ตัว U ออกเสียง อะ และตัว G ออกเสียง G อ่านรวมกันว่า J A G จัก ข้อต่อไปนะคะมีตัว G ตัว U และตัว N สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว G ถอดเสียงคือเสียง G ตัว U เสียง อะ และตัว N เสียง N อ่านรวมกันว่า G A N กัน และตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยตัว H ตัว U และตัว G สามารถถอดเสียงได้ดังนี้ค่ะ ตัว H ออกเสียงว่า H ตัว U ออกเสียง อะ และตัว G ออกเสียง G สามารถอ่านรวมกันว่า H A G hug เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้เรียนการออกเสียงถึง สาม เสียงด้วยกันนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนการออกเสียงแล้วก็ฝึกถอดเสียงคำศัพท์บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye.